สวัสดีครับผู้ชมครับ True Vision Now ครับนำผู้ชมมาที่สนาม True Stadium นะครับมาชมฟุตบอลช้างเอฟเอคัพครับในรอบ หกสิบสี่ ทีมสุดท้ายนะครับ วันนี้ก็ถือว่าเป็นวันที่สองครับของรอบนี้ครับ คู่นี้ครับทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับเปิดบ้านพบกับพัทยายูไนเต็ดครับ คุณววีนพุทธสุรโรจน์ครับผมนุสรณ์เสมพันธ์ครับจำที่บุญใหญ่ครับเริ่มเกมครับทางฝั่งทรูแบงค็อกครับเป็นฝ่ายเคลียร์ก่อนนะครับ สาวุธ สาวุธปังข้ามมาเลยครับ มาให้มีโชคเอาบอลลงได้ มีโชคปาดเข้ามาข้างในสวยครับจะพลิกแล้วยิงลูกนี้ หนึ่งศูนย์ ครับโอ้โหขึ้นนำก่อน ว่า โอ้เป็น ต้องดูครับเป็นใครครับจังหวะนี้แต่ว่ากลับตัวยิงได้สวยมากครับ
โอ้โห จังหวะจบ
นารากรหรือเปล่า
ใช่ครับ เป็นนรกรคณานะครับ
อืม
เนี่ยข้ามฟากมาให้กับมีโชคทางฝั่งขวาแล้วครอสมาเข้าทางของนรากรพอดี ซึ่งไม่ล้ำนะครับ จับจังหวะแรกและยิงไปฉลับเอเวอร์ตันนะครับ แล้ววิถีบอลมันทำให้วรุษเนี่ย ตามไปไม่ถึงลูกครับ
อืม ครับ จุดสำคัญคือยิงได้เร็วครับ
อืม
ระหว่างลูกนี้ของทางด้าน นารากร โอ้โหครับบุญวีฝากไว้ ซิปโควิด พลิกได้ซิปโควิดลุยเองครับกระชากเข้าไปทางขวาซิปโควิดหยอดเข้ามายังดักไว้ได้ครั้งครับแล้วจังหวะยิงสวนเลยติดแล้วสลับอีกทีหนึ่งโอ้โหแม่ปาดนี่บางไปครับทางด้านมามุดอิด
เนี่ยขึ้นเกมมาทางฝั่งขวาแล้วซิโควิชยัดมาตอนแรกเนี่ยติดบล็อกนะครับ แล้วซัดมาอีกทีเดบอลฉลับแล้วมาเข้าทางของมามุดเอสพอดีนะ แต่ว่าจังหวะตวัดสุดท้ายนี่ บอลมันหลุดกรอบไปนะครับ เสื้อฟ้านี่อยู่ในกรอบเพียบเลยนะครับ
นี่พิรพัฒน์ขยับมาแล้วปั่นโอ้โหหีบอลติดกำแพงครับข้ามคานออกไป มาดู ทิศทางของบอลน่าสนใจครับ ปัด ปั่นเข้ามาลูกนี้ทกไว้ก่อนครับ ทางด้านปิยวัฒน์ กลับมาทีหนึ่งเข้าซ้ายทศวรรษยิงสวนลูกนี้เอาเรียบร้อยเหมือนกันครับโอ้โหตีเสมอครับเป็นหนึ่งต่อหนึ่งครับ โอ้ยิงสวยครับบอลฉลับแล้วก็เสียบเข้าไปเลยครับ
โอ้โห คือมีผู้เล่นของพัทยาพยายามจะตามมาเร่งบีบ แต่ว่าสุดท้ายแล้วตามไปบังบอลไม่ทันนะครับ อีกครั้งหนึ่งครับ จากฟรีคิกที่เปิดมาแล้ว ชกมาเนี่ย ลูกนี้ปาดมาเข้าทางทศวรรษ ตอนแรกจับเหมือนจะห่าง แต่ว่ายังวางเท้ามายิงทันนะครับ แล้วกลายว่าบอลมัน เช็ดเสาเข้าไปเลยนะครับ เหลี่ยมซ้ายของทศวรรษเนี่ยครับที่ยิงเข้ามา สุดเอื้อมของปิยวัฒน์ไปไม่ถึงนะครับ
โอ้แล้วบอลไม่ได้ฉลับด้วยนะครับมุมนี้จะเห็นว่าฉลับหรือเปล่าไม่ฉลับไปเลยครับโอ้โหบอล ไปตามธรรมชาติเลยครับพิพันธ์ทิ้งมาสวยมากหลุดเลยครับจากที่ซิปโควิดซิปโควิดยกมาแล้วก็เล่นประตูครับโอ้โห มาสองหนึ่งครับยิงได้คมกริบครับซิปโควิด จังหวะนี้ต้องชมครับเล่นเร็วครับที่พันธ์แต่ว่าพัทยาไม่ได้ตั้งตัวครับ
โอ้โห การประสานงานของผู้เล่นทรูแบงค็อกทั้งซิฟโควิชแล้วก็ทิติพันธ์นี่เราบอกว่าพอดิบพอดีมากๆนะครับ แล้วก็ลงโทษพัทยาได้สำเร็จนะ ขยับมาโอ้ไม่ล้ำหน้านะครับ แล้วสปีดมาถึงบอลก่อนและชิปผ่านตัวของปิยวัฒน์เข้าไปเลยนะครับ โอ้โหเนี่ยจริงๆก็เห็นแล้วแต่ว่าออกตัวช้าครับเกมรับของพัทยา พยายามจะออกมาปิดมุมก็ไม่ทันนะครับสำหรับปิยวัฒน์ ประสานงานกันพลาดนะครับแนวรับของฝั่งผู้มาเยือน แล้วก็ โดนลงโทษตรงนี้เลยครับ จริงมุมก็ไม่ได้กว้างมากนะครับ
ใช่ วิสรุต อาซิกจะข้ามสวยครับเอาจังหวะนี้หลุดเลยครับอาซิกเข้ามาแล้วก็กดเลยครับตรงนี้โอ้ชนคานครับไม่ได้ประตูแล้วมงซ้ำอีกทีไม่ได้ครับโอ้โห โอกาสนำห่างสามหนึ่งครับโอ้ย
ไปเลยแต่จังหวะยิงด้วยซ้ายบอลชนคานแล้วโอ้โห
อืม
แม่มันตกบนเส้นแต่ มันก็ เกือบเกือบจะเต็มใบอยู่เหมือนกันนะครับแต่น่าเสียดายที่
อืมต้องโอ้โหต้องดูรีเพย์อีกฝั่งหนึ่งครับ
โอ้โหคือจังหวะบอลมันตกพื้นตรงนี้ครับ
โอ้
มันมันข้ามแต่ เราก็เห็นไม่ชัดว่ามันเต็มใบหรือเปล่า
อ่าครับก็หมดแล้วครับช่วงทดเจ็บครึ่งแรกครับไปต่อไปครึ่งหลังนะครับครึ่งแรกครับหมดแล้วครับที่ทูเซเดียมครับแบงคอกยูไนเต็ดออกนำพัทยายูไนเต็ดไปสองประตูต่อหนึ่งครับ เปิดยัดเข้ามาวิสุทธ์กระดกอีกทีครับ บอลข้ามมาถึงจนได้แล้วยิงโอ้โหข้ามคานเหลือเชื่อครับมามุด โอ้ยลูกนี้ ไม่รู้จะพูดยังไงครับ โอ้โห
วันนี้มาพลาดโอกาสทองอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับทรูแบงค็อกกระดกต่อมาตรงนี้แล้วหลุดมาถึงมามูดจ่อๆโอ้โหแต่ว่ายิงหลุดกรอบไปแบบน่าผิดหวังเลยครับ
โอ้โห คือ แม่ยิงลูกนี้ โอกาสที่นำห่างสามหนึ่งไม่ได้ต้องระวัง
อยู่กับแบ็กซ้ายครับแล้วได้บอลเลยครับ
ขึ้นมาครับจังหวะนี้แตกเข้ามาแล้วจะเปิดโอ้โห แม่ บอลข้ามคานออกไปครับ
ลงมาสัมผัสแรกเกือบ
เปิดหยอดเข้ามาแล้วได้โขกด้วยครับครูสโอ้โหข้ามคานโอ้ทะยานโขกนี้ครับโอกาสทองเลย
บอลครอสจากทางฝั่งขวาหยอดมาตรงนี้นะครับแต่ว่าน่าเสียดายที่จังหวะหม่งมัน หลุดกรอบไปกดลูกไม่ลงนะจังหวะหม่งของครูซ จากบอลที่เปิดมาโดยเวโลโซนะครับผู้ประสานบราซิลครับของพัทยา โอ้โหไกล
เอาเปิดเล่นเร็วมาจังหวะนี้ธนกรยิงลูกนี้โอ้โหชนเสาครับโอ้โห ไม่ล้ำหน้าด้วยครับ สาวุธเปิดเข้ามาตวัดแล้วลูกนี้โอ้โห ถักเสาสองอีกแล้วครับโอ้โห ไม่มีใครเข้าถึงบอลครับหวะสวนกลับมาได้อยู่ เข่าซ้ายสับเลยลูกนี้ตรงกรอบด้วยครับ <laughs> แต่วรุษยังล้มตัวตะปบไม่ได้ครับ เปิดเข้าด้านในครับทิติพันธ์จ่ายทะลุช่องมาสวยมากจังหวะนี้นิติพงษ์เปิดไหลเข้ามาที่เสาสองแล้วยิงลูกนี้เอาครับโอ้โหเอาจนได้ครับ อ่าเป็นสามหนึ่งแล้วเป็นมามูดก็เอาซะหน่อย
คราวนี้ไม่พลาดแล้วนะครับมามูด ถือว่าแก้ตัวจากในช่วงต้นครึ่งหลังได้นะครับให้ออกขวามานะครับจังหวะขยับของนิติพงศ์นะครับ ไม่ล้ำเลยครับ อยู่หลังลายเกมรับของ พัทยาพอดีแล้วจังหวะให้ไปทางเสาไกลครับที่โฉบไปได้แบบพอดีพอดีเลยครับสำหรับมามูดเอส พยายามจะตามไปป้องกันก็ไม่ทันครับสำหรับปิยวัฒน์ ก่อนหน้านี้ก็ยิงได้ในเกมลีกคัพนะทศวรรษ
เอาทะลุมาสวยครับหลุดมาอีกแล้วซิปวิทเลือกแล้วโอ้โหข้ามคาน ว้า โอ้โหนี่ดีสกอร์นำห่างอยู่นะครับ
โอ้ยช่วงนี้มามูจ่ายมาสวยมากนะครับจับบอลจังหวะแรกแต่ว่าโอ้กลายว่ายิงเหินไปเยอะครับ มันเข้าเหลี่ยมซ้ายด้วยนะครับ ซิฟวิชก็อาจจะยิงได้ไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่
มาครับลุงรัตมีโอกาสแล้ว ข้างในมีมามุดรออยู่ ลุงรัตแหละมาให้กาลพลซัดเลยครับโอ้ยยังขวางได้ทันครับโอ้โหจะมาบล็อกพอดี กระบุญก็เป่าจบเกมเลยครับ ทรูแบงค็อกยูไนเต็ดครับก็เปิดบ้านเอาชนะพัทยายูไนเต็ดไปได้สามประตูต่อหนึ่งครับ